เฮ้ย พี่ เรามีสิ่งนี้ไหมเหรอ
อันไงมีแล้วน่ะเราก็เอาอันนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันโดดไปไม่ถึงวะ
Round two. Fight!
เอาไปไป ดีกูเป็นทาซาน
ยืนไม่ได้
Perfect K O!
ตายชัวร์เนี่ยเนี่ย
ไอ้บ้าเลย ก็แก่หวัดดีท่านผู้ชมหมาขาวกันด้วยนะครับผมนะ ในวันนี้เนี่ยเราก็กลับมาอยู่กันในเกม Peak กันอีกครั้งหนึ่งแล้ว ซึ่งก็อีกเช่นเคยที่ว่าไอ้ map ที่ผมจะเล่นต่อไปที่ map หิมะเนี่ย
ก็จะไม่ต่อเนื่องจากครั้งที่แล้วนะ
เพราะพอดีว่าก่อนที่ผมจะไปเล่นต่อที่เมืองหิมะเนี่ยก็ได้มีพี่คนหนึ่งเขาขอเข้ามาเล่นด้วยเป็นพี่ที่ผมรู้จักอะไรอย่างเงี้ยก็เลยต้องเริ่มเล่นใหม่ทั้งหมดแล้วตอนนั้นพอดีมันเที่ยงคืนแล้วด้วย map มันก็เลยจะเปลี่ยนนั่นเองก็ต้องขอไปท่านผู้ชมอีกรอบแต่หลังจาก map หิมะนี้ไปเนี่ยก็จะแบบยาวๆแล้วเพราะผมอัดทีเดียวรวดเลย map หิมะ map ลาวาแล้วก็ map ภูเขาไฟดังนั้นก็จะไม่มีการแบบตัดตอนหรือว่า skip อะไรอย่างใดอีกต่อไปแล้วนั่นเองแล้วนะเอาล่ะเพื่อเป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันที่ map ที่สาม map หิมะสุดทรหดกันเลยดีกว่า
อุ้ยปกติปกติ
ปาไปกันดีกว่า เย่
ทำไม
เฮ้ยติดพิษได้ไงอะ
ลงไป
ทำไมติดพิษอะ
มีตัวอะไรเกาะตีนเปล่าก็มึงกินผลไม้ไม่สุกอ่ะ
ฮะไม่ได้กิน ทำไมติดทุกอย่างวะเนี่ยติดทั้งของหนักทั้งหิวทั้งหัวใจลดทั้งพิษ ไหนกระเป๋าใบแรกมีอะไรช็อกโกแลตมิสเตอร์บีทกินไปเลย ไม่ต้องแบ่งใคร แล้วต่อไปกระเป๋าอีกใบหนึ่งล่ะ อุ้ยสามอย่างเลยเหรอ มี heat pack มีขวดน้ำครับเป๋าลงมาก่อน เฮ้ยมีคนปัก flare ไว้อยู่นู่นเพราะว่าเดี๋ยวนี้ชอบเดินแยกกันนะ ไหนไปนี้ โอ้ย heat อีกแล้ว ปึ๊บ โอ้ย โอ้ยสามปึ๊บ ปึ๊บ เออเออเออไม่เอาไม่เข้าหลุม ไม่เอา ไม่เอา โอ้ตรงนี้ก็ได้อย่าเข้าหลุมก็พอโอ้ เราคงต้องแยกตัวได้เวลาโซโล่สักที เฮ้ย เออเดินต่อไป โอ้โหปีนขึ้นมาทำไมวะเนี่ย ดูไม่มีอะไรเลยอ้อมมาก็ได้มั้ง โอ้ยหนาวเหลือเกินเอ้ยอ๋อ โอ้ย energy เสริมใช้ไปเยอะเลยนะเนี่ย ดูเหมือนคนเอ้ยอยู่นี่แล้วหนึ่งคนที่เหลือไม่รู้อยู่ไหน
เฮ้ยโย่
โอ้ ไฮโยสวัสดี โอ้ยแอปเปิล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 ก่อนโอ้ยหมดขอเด็ดหน่อยสักอัน ขอเด็ดใส่ปากสักอันอึ๊บเออเอ้ยไม่ใช่อันนี้สิ โอ้ยแต่หนาวอ่ะ เอ้ย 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 หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อนหามุม ช่องแคบเฮ้ย เฮ้ยเป็นไร เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นไรเป็นไร อ๋อนี่เหรอเออไม่ใช่ดิ อ้าวเป็นไรหนาวเหรอ
อ่ะ หนาวหนาว
กระเป๋าฉัน ว่าละอยู่ดีก็ลมตึงไป Come on we need to go
ไปแล้วเฮ้ยไปต่อยเลย เอ้ยอ่ะบ๊ายบาย
ขึ้นมาเร็วๆ
ไม่มี stamina
เอ้ย
เว้ยเออ
ได้ตรงนี้ไม่หนาว
โอเค ลดละลดละ
ตรงนี้เข้าไปตรงนี้ เอ้ย เอ้ย ไอสองคนนั้นแยกกันอีกเอ้ยเราแยกกันไปสองคนนั้นอีกแล้วเหรอ
ใช่เราอยู่อีกฝั่งหนึ่ง หมาทำมาแยกคนเดียวฉันมาตามหาอยู่
Sorry โอเคเดินเก็บของเพลินไปหน่อย เออ เราก็ต้องลงไปอยู่ดี ทางน่าจะอยู่กลางๆแมปแน่เลยเฮ้ยอะไรอะ นี่คืออะไรอะ magic bean
ถั่วถั่ว
โอ้ยอย่าเข้าร่องตรงนี้ตรงนั้นหนาวเยอะนะ นี่ตรงนี้ตรงนี้ มาตรงร่องเร็วอย่าล้มนะ โอเค
โอ้ยเสียง ได้ยินเสียง
ใช่เขาอยู่ข้างบนเลย อยู่ไหนกัน ปีตรงๆมาก็ได้นะไม่เห็นต้องอ้อมเลย
ก็ไปฝั่งนั้นไง
อยู่นู่นอยู่นู่น
นั่นน่ะอยู่นั่นกัน
ไปเลยเดี๋ยวผมไปเปิดกล่อง
ด้านล่าง
นายไปเลยทิ้งฉันไว้คนเดียวฉันจะเป็น solo player ของจินวู
มาเจียวอีกอะ
โอ้โหโหโหฟังครับ
เป็นไรเสียงใครอะ
Later.
ท้ายก็มาลงเอยที่เดียวกันหมดเลยเนี่ย
เดี๋ยวจะเพิ่มผมอาจจะได้ใช้สิ่งนั้นหรือเปล่า
ดูดอกยาสลบจะเป่าใส่ใคร
ที่ตัดไว้
เด็ดมาสึตะเกะ
ชี้ มามึงจะเผ็ดได้
อ่ะให้เก็บไหมล่ะ มีมือว่างอยู่ เฮ้ยเฮ้ยเอ้า
นะ ไม่รับว่า
รับแล้วแต่มันกลา
นะ
งกด E ไปแล้วอะ
โอ้โห
เหมือนทางตันเลยอะ ตรงนั้นไปได้ปะ
ไปนี่แล้วก็ขึ้นไปนี่
ถึงเหรอ
เฮ้ย พี่ เรามีสิ่งนี้ไหมเนี่ย
อันไงมีแล้วน่ะแล้วก็เอาอันนี้ก่อนเฮ้ยเฮ้ย ทำไมมันโดดไปไม่ถึงวะ
Round two. Fight!
เอาไปไป
ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ได้อยู่แล้ว เออได้
อืม ยืนไม่ได้
ดีกูเป็นทาซาน
ยืนไม่ได้
Perfect K O!
ตายชัวร์ไอ้เนี่ยเนี่ย พี่มานหายไปไหน
ตาย
อ้าว
ร้อนเป็นฟืนเป็นไฟ
ปืนเป็นไฟ
ไม่เป็นมาเร็วจังอะเว้ย
เอเนจีดิ้งมึง
เป็นซัดอะไรเข้าไปเนี่ย
สัตยาโดบ เอาง่วง
ซัดยาบ้าเข้าไป
จะถึงแล้ว
อะไรวะ
ใช่ ใกล้แล้วเนี่ยถึงยอดแล้วเนี่ย ถึงละถึงถึงถึง
มาเบส
โดดถึงมัน
trust trust
มีที่ให้เหยียบอยู่ ป่ะ แล้วก็ล็อกขวาไปตรงพี่ปื้มอะ
ชิบหายแล้ว
มันยืนไม่ได้วะ
เฮ้ย ขวาล็อกขวาไปล็อกขวาน่ะเห็นป่ะทางขวาน่ะมันเดินได้
พี่
แย่แล้ว
ผม
ได้เรียบร้อยน็อก
น็อก <laughs> น็อก
น็อก
น็อกน็อก
เฮ้ยได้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 
เอ้ยเออ
ท่าสวยท่าสวยรอดรอดรอด
เบสอยู่ไหนวะน้อง
ท่าสวยนอนนอนอยู่ข้างล่างท่าสวยอยู่รอหายแข็งเฉยๆอ้าว
ทันเหรอ ไม่ทันเอาหลุดเลยเน็ต
เออ
เอาเน็ตหลุดไปเลยเน็ตหลุดเลย
หลุดเน็ตหลุด
กลับเข้าห้องมาไหมเนี่ยจะกลับเข้าห้องมาได้ไหมเนี่ย
มันกลับได้เหรอไม่เคยเห็นกลับได้เลยสักทีนะ
ยังไงครับ
โอ้โหยอดใกล้แล้วเนี่ยมีกำแพงแล้ว เจอกำแพงแล้วแสดงว่าแคมป์ไฟก็ต้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละนั่นไงรูปปั้น เอออะเกิด เกิดแล้วเกิดอีกเป็นว่ายตายเกิด
รอบที่สาม
ก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับผมนะสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เจ้าหมาขาวตัวนี้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีครับ